รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ผู้ที่เกิดก่อน ผ่านชีวิตมาก่อน จะต้องสงเคราะห์ อนุเคราะห์ผู้เกิดตามมาภายหลัง ด้วยการถ่ายทอดความรู้ ความดี และประสบการณ์อันมีค่าทั้งปวง ให้ด้วยความเมตตาเอ็นดู และด้วยความบริสุทธิ์ใจ พระบรมราโชวาท ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานพิมพ์ในหนังสือวันเด็ก ประจำปี 2522
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาพบกับรายการปิดทองหลังพระนะครับรายการที่จะนำคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับคนดีคนเก่งคนกล้าผู้เพียรสร้างสรรค์สิ่งดีๆในสังคมโดยไม่มุ่งหวังสิ่งตอบแทนหลายท่านอาจไม่เป็นที่รู้จักหรือคุ้นเคยหน้าตานะครับแต่นั่นคือจิตวิญญาณของการเป็นคนดีที่เพียรสร้างสรรค์สิ่งดีๆเพื่อสังคมหรือที่เราเรียกว่าผู้ปิดทองหลังพระครับ รายการปิดทองหลังพระของเราในวันนี้ขอนำคุณผู้ชมมาสัมผัสและซึมซับถึงศิลปะล้านนากันถึงจังหวัดเชียงใหม่เลยนะครับเพราะผู้ปิดทองหลังพระของเราในวันนี้เขาคือปูชนียบุคคลผู้สืบสานการทำโคมตุงของชาวเวียงกุมกามมาสู่รุ่นลูกรุ่นหลานด้วยความภาคภูมิใจ เรื่องราวของเขาจะเป็นอย่างไรนั้นมาติดตามชมพร้อมๆกันในช่วงนี้ครับ
ครับชื่อพลเทพบุญหมื่นนะครับ เป็นณปัจจุบันนี้นะครับก็เป็น ครูนะครับสอนวิชาเกี่ยวกับการทำโคมทำตุงนะครับ อยู่ที่บ้านเลขที่ 69 หมู่ 11 ตำบลท่าวังตาลอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่นะครับเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับชุมชนที่จะถ่ายทอด วิชาความรู้เกี่ยวกับในด้านภูมิปัญญาของ ล้านนาของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านโคมแล้วก็ตุงแล้วก็อีกหลายด้านด้วยกันนะครับ ครับส่วนหนึ่งนั้นนะครับก็อย่างที่พูดเมื่อกี้นะครับว่างานประเภทพวกนี้นะครับมันไม่ค่อยที่จะมีคนเข้ามานะครับ ทำมากค่อยเท่าไม่เท่าไหร่นะครับถ้าเรา พูดถึงเนี่ยนะครับคนมาเรียนสัก10คนนะครับก็อาจจะได้ประมาณสัก1คนหรือว่า2คนนะครับแต่ว่า ถ้าเขากลับไปแล้วนะครับ1คน2คนนี้ถ้าเขาเอาไป สอนนะครับไปถ่ายทอดให้กับคนเป็นร้อยเป็นพันเนี่ยต่างๆเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นการกระจายหรือว่าเป็นการถ่ายทอดที่กว้างๆออกไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นความภูมิใจ ที่ได้กลับมาก็คือเราจะเห็นคนพวกนั้นเนี่ยนะครับที่เขาว่ามาเรียนที่นี่นะครับมาเรียนกับพ่อครูมาเรียนกับครูแล้วนะครับสามารถที่เอานำไปถ่ายทอดให้กับคนได้รู้จักยิ่งๆมากขึ้นไปนะครับ คือทำอะไรทุกอย่างเนี่ยครับต้องเน้นในด้านเรื่องบุญเรื่องกุศลเรื่องความสวยงามเพราะว่า บอกว่าจะถ้าเราทำดีทำงานทำสวยอะไรพวกนี้นะครับความดีความงามอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็จะติดตัวเราไปนะครับในถึงวาระสุดท้ายนะครับที่เรา เสียชีวิตไปนะครับความดีความงามก็จะติดเราไปพร้อมกับภาพอะไรต่างๆนะครับในด้านความงามนี้ไปด้วยนะครับ ครับ
เกิดมาพึ่งกัน ผิวพรรณใช่แบ่งศักดิ์ศรีวันนี้เราอยู่คิดดูให้ดี ถึงจะจนจะมีอย่าไปสร้างเวรกรรมคืนทำชั่วไปอาจต้องใช้กรรมเวร
ความดีไม่มีขาย ถ้าอยากได้ต้องช่วยกันทำ สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน สนับสนุนคนไทยทำดี มีจริยธรรม
คนดีทำดีไม่ต้องคิด ความซื่อสัตย์เป็นคุณสมบัติพื้นฐานของคนดี
กลับมาชมกันต่อในช่วงที่ 2 ของรายการปิดทองหลังพระนะครับ หลังจากเมื่อสักครู่นะครับคุณผู้ชมผมได้นำคุณผู้ชมนั้นไปซึมซับบรรยากาศของการสืบสานภูมิปัญญาล้านนานะครับคุณผู้ชมการทำโคมตุง โดยผู้ปิดทองหลังพระของเราในวันนี้ และตอนนี้นะครับท่านก็ได้ให้เกียรติมาพูดคุยในรายการของเราแล้วนะครับ ขอนำคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับคุณพลเทพบุญหมื่นนะครับปราชญ์โคมตุง ผู้สืบสานภูมิปัญญาล้านนานั่นเองนะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกชื่อเล่นนะครับคุณครูครับ เรียกครูต่ายแล้วกันนะครับ
ครับผมครับ
จะได้คล้องกับผมนะครับต่ายกับเต้
<laughs>
<laughs> เต้กับต่าย
ครับผม
<laughs> ล้อเล่นนะครับคุณครูแต่ว่า
ครับผม
ครั้งแรกที่ผมได้รับข้อมูลมานะครับ ว่าเนี่ยต้องคุยกับปราชญ์โคมตุง ในใจผมนี่นึกเลยโอ้โหต้องเป็น ผู้เฒ่าที่จะต้องแบบว่าโอ้โหต้องได้คุยกันในหลาย ๆ เรื่อง แต่ว่าพอมาเจอปุ๊บโอ้โหคุณครูยังหนุ่มมากเลยนะครับเนี่ย
ครับ
<laughs> แต่ทุกวันนี้เรียกว่า ทั้งลูกศิษย์เองหรือว่าใคร ๆ ก็ตามก็เรียกว่าเป็นปราชญ์โคมตุงแหละ
ครับผม
ใช่ไหมครับ
ครับ
ขอทราบถึงที่มาสักนิดนึงก่อนนะครับคือจริง ๆ แล้วเนี่ย ครูต่ายเนี่ยเป็นคนล้านนาโดยดั้งเดิมเลย
ครับแม่นแล้วครับ
ใช่ไหมครับ แม่นแล้วครับ
ครับ
ก็คือเป็นคนล้านนาเป็นเกิดที่นี่โตที่นี่
ใช่ ครับเกิดที่เชียงใหม่นี่เลยครับผม
แล้วเป็นมายังไงครับทำไมถึงมีความถึงเป็นผู้สืบสานในการทำโคมตุงขึ้นมาได้ในทุกๆวันนี้ครับเริ่มต้นยังไงครับมีไปเรียนจากไหนหรือยังไงมาครับ
ครับส่วนหนึ่งนั้นก็มีใจรักตั้งแต่เด็กๆละ
ครับ ครับ ครับผม
นะครับผมเอาเวลา
ครับ
ชาวบ้านหรือว่า
ครับ
ตามวัดวาอารามต่างๆเนี่ยมีงานบุญ
ครับ
นะครับส่วนหนึ่งเราก็จะไปดูเขาละดูตามผู้เฒ่าผู้แก่ที่เขาทำกัน
ครับ
เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเวลามีงานบุญต่างๆเนี่ยนะครับเขาก็จะทำกันแล้วก็มีคนที่เขาชำนาญในการทำ
ครับ ครับ
เราก็รู้สึกว่าชอบ
ครับ
นะครับในงานด้านนี้แล้วก็พอ
ครับ
เรียนหนังสือไปด้วยนะครับ
ครับ
ประมาณสักม.6 เนี่ยนะครับ
ครับ
ก็มีความสนใจแล้วก็ลองทำดูก็เวลาเขามีงานมีอะไรต่างๆก็ไปช่วยด้วย
อือฮึ
นะครับช่วยเขาทำแล้ว เรียนจบ ราชภัฏนะครับเนาะ
ครับผม
เรียนจบปี 4แล้วก็
ครับ
ไปเรียนกับที่พ่อครูสิงห์แก้วมโนเพชร
ครับ
ซึ่งท่านเป็นพ่อครูเป็นพ่อของคุณจรัญมโนเพชร
อื
ครับผม
มครับ
ซึ่งพ่อครูสิงห์แก้วนะครับท่านมีความชำนาญ
ครับ ครับ
เกี่ยวกับเรื่องราวของโคมตุง
ครับ
ซึ่งไปเรียนก็เป็นปีครับ
ครับ
ก็ท่านก็ถ่ายทอดวิชาอะไรต่างๆให้นะครับอีกส่วนหนึ่งเราก็มีความชำนาญบ้างอยู่แล้ว
อืม ครับ ครับ
ก็ไปเรียนเอาความรู้เพิ่มเติมอีกนะครับ
ก็คือตั้งใจเพื่อที่จะไปเรียนรู้ในเรื่องของการสืบสานศิลปะล้านนาการทำโคมตุงที่ว่านี้เลย
ครับ ครับผม
แต่ต้องอธิบายคุณผู้ชมสักนิดนึงก่อนนะครับบางทีอาจจะยังงงๆว่าเอ๊ะโคมตุงโคมลอยเอ๊ะมันมีหลายๆอย่างจังเลย
ครับ
นะครับจริงๆแล้วมันมีความแตกต่างกันยังไงครับสำหรับโคมตุงนี่มีความสำคัญยังไง
ครับ
ทำไมถึงต้องมีการสืบสานกันจนถึงทุกๆวันนี้เพราะอะไรครับ
ครับผม เราจะแยกโคมกับตุงไว้คนละส่วน
ครับ ครับผม ครับ
นะครับแต่ว่าในลักษณะของการใช้นะครับเราก็บางทีเราเอามาใช้พร้อมกันก็ได้
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าถ้าพูดเรื่องราวเกี่ยวกับโคมเนี่ยนะครับเราจะเห็นกันในช่วงของ
ครับ
เดือนพฤศจิกายน
ครับ
ก็คือวันลอยกระทงแต่ทางภาคเหนือของเราเนี่ยนะครับจะเรียกเดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะครับเรียกว่าเดือนยี่
อืม ครับ ครับ ครับ
แล้วเดือนยี่เนี่ยนะครับลักษณะของวันเดือนเพ็ญ
ครับ
ถ้าทางภาษาของทางภาคเหนือเนี่ยจะเรียกว่ายี่เป็ง
ครับ อื
ส่วนใหญ่เขาก็จะใช้โคมนะครับประดับประดา
มครับ ครับ ครับ
นะครับตกแต่งสถานที่ต่างๆที่เราจะจัดงาน
ครับ ครับ
ถ้า เอาไปจัดที่วัดนะครับก็หมายถึงว่าเอาไปถวายพระ
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าถ้าจุดที่บ้านก็ถวายหรือว่าจุดบูชาเทวดาที่บ้าน
ครับ
ด้วยนะครับและมีความเชื่อว่าเวลาเราจุดไปแล้วเนี่ยนะครับแสงจากเทียนหรือว่าประทีปนะครับ
อืม ครับ ครับ ครับ
ก็จะ แสงสว่างเกิดแสงสว่างขึ้นมาก็จะมีความเชื่อว่าอาจจะเป็นแสงสว่างนำทางกับชีวิตให้เรา
อ๋อทำให้ชีวิตสว่างสดใสสดชื่นอะไรก็ว่ากันไป
อ่า ครับผม รวมทั้งอาจจะเป็นทั้งโคมลอย
ครับ ครับ
ที่ลอยขึ้นในตอนกลางคืนหรือว่ากลางวันก็ได้
อ่า
ก็หมายถึงว่าการปล่อยเคราะห์ปล่อยโศกโรคภัยต่างๆให้ลอยขึ้นไป
อ๋อนั่นคือโคมลอย
ใช่แล้วเราก็อธิษฐานไปด้วยใช่ผมอันนี้ก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับโคมแต่ว่าถ้าเรื่องราวเกี่ยวกับตุงแล้วเนี่ยนะครับ
ทิ้งโศกไป ครับ ครับ ครับ
ตุงนะครับเขาถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับของที่มีความเกี่ยวข้องแล้วก็เกี่ยวพันกับชีวิตของคนล้านนามาโดยตลอด
ครับ ครับ ครับ
ถ้านับถึงสมัยแต่ก่อนนะครับแต่ณปัจจุบันนี้ก็อาจจะเลือนลางไปบ้างเพราะว่าในสังคมยุคปัจจุบันนี้ก็เรารู้ๆกันอยู่
ครับ อืม ครับผม
นะครับแต่ว่าถ้าถึงในอดีตเนี่ยนะครับมีความเกี่ยวพันเกี่ยวข้องตั้งแต่
ครับ ครับ ครับ
เราเกิดมาจนกระทั่งถึงวาระสุดท้ายก็คือการเสียชีวิตนั่นเอง
คือมันเกี่ยวข้องกับชีวิตของเราตั้งแต่เกิดจนตายเลยว่าอย่างนั้น
ใช่ใช่ครับผม
โอ้โฮเพราะฉะนั้นเนี่ยมัน
แล้วก็ ทุกเดือนทุกวันอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเราก็จะใช้ตุงเนี่ยนะเป็นส่วนประกอบด้วยครับผม
ครับ ครับ อืม คือเป็นพิธีกรรมหรือว่าเป็นหรือว่าเหมือนเป็นวัฒนธรรมของชาวล้านนาที่สืบทอดกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไหนมาแล้ว
ใช่ครับ ครับผม
ซึ่งตอนนี้ครูต่ายตั้งใจเรียนเพื่อที่จะสืบสานวัฒนธรรมนี้ให้คงอยู่ต่อไป
ครับ
โอ้โฮเรียนอยู่นานไหมครับตอนนั้น
ก็ไม่นานเท่าไหร่อะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเราสนใจ
ครับ ครับ
ถ้าเรามีความสนใจนะแม้แต่กระทั่งว่า
ครับ
เขาทำแล้วเราไปแอบดูเหมือนกับครูพักลักจำเนี่ย
<chuckles> ครับ
มันก็ได้เหมือนกัน
ครับ
นะครับแล้วคนที่มาเรียนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ
ครับ
เวลาเหมือนกับมีใครใช้มาให้เรียนด้วยนะครับมัน
ครับ
เหมือนกับมันจะยากนิดหนึ่ง
อ๋อ
แต่ว่าถ้าเขามีความชำนาญหรือว่าเขามีความเหมือนกับพรสวรรค์นะครับเนาะ
ความ ครับ
มันก็จะไปได้อย่างรวดเร็วอะครับ
คือมีความรักอยู่ในหัวใจเช่นเดียวกับครูต่ายที่เรารู้สึกว่าเราผูกพันกับ
ใช่ครับ ครับ
<coughs> ตุงเหลือเกินเราชอบตั้งแต่เด็กๆแล้วตั้งแต่เล็กๆแล้ว
ครับ ครับ
จนท้ายที่สุดแล้วเนี่ยตั้งใจมาเรียน
ครับ
ตั้งใจเรียนนี่ตั้งใจเรียนเพื่อสอนต่อเลยหรือเปล่าครับหรือว่าเรียนไว้เพื่อรู้เฉยๆหรือว่ามีเหตุการณ์อะไรหรือว่าความมุ่งมั่นอันใดที่ทำให้เราได้มาเป็นครูในทุกวันนี้ครับ
อืม ครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยที่ตอนไปเรียนครั้งแรกเนี่ยก็คือเรามีใจรักอยู่แล้ว
ครับ ครับ ครับผม
แต่ว่าพอเรียนไปเนี่ย
ครับ
พ่อครูก็สอนบอกว่าถ้าเรียนไปเฉยๆเนี่ยแล้วเราไม่เผยแพร่
ครับ ครับ
เหมือนกับคนเมืองเขาบอกว่าเรียนเรียนไปแล้วต้องให้พญาเหมือนกับ ให้ความรู้กับคนอื่นไป ก็จะเป็นการในที่สุดก็มือมาเหมือนกับว่าเราถ่ายทอดให้จากรุ่นสู่รุ่นไปอีกนะครับภูมิปัญญานี้ก็จะไม่สูญหาย
ครับ อ๋อ ครับ อืมครับ
แล้วก็ถ้ามีใครมาเรียนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ
ครับ
ก็จะมีน้อยมากแล้วก็มาเรียนเนี่ยสัก10
ครับ
คนเนี่ยอาจจะได้สักคน
โอ้โฮ
เพราะฉะนั้นเราก็หมายถึงว่าถ้าเรา ไปเก็บค่าเรียนไปอะไรอย่างเนี่ยมันก็ไม่มีคนมาสนใจ
ครับ ครับ
ณปัจจุบันนี้ก็เลยเปิดโอกาสนะครับใครที่สนใจมาเรียนมากอบโกยเอาความรู้ได้เลย
ครับ ครับ ให้มาด้วยใจรักก็พอ
ใช่ใช่ครับผม
แสดงว่าการเรียนการทำตุงที่ว่าเนี่ยไม่ใช่ธรรมดาๆแน่ๆ
ใช่ผมเพราะว่ามันจะมีตั้งแต่ขั้นพื้นฐานจนกระทั่งถึงขั้นสุดยอด
ครับ ครับ อืมครับ
นะครับ ซึ่งอาจจะใช้เวลา
ครับ
มากเวลาน้อยก็ขึ้นอยู่กับผู้เรียนไปด้วย
ครับ อืมอือฮึ
นะครับแล้วก็การเรียนการสอนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับเพราะที่บ้านเนี่ยจะเป็นแหล่งเรียนรู้เนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
การเรียนการสอนส่วนใหญ่เนี่ยเราไม่มีตำราอะไร
ครับ
นะครับส่วนใหญ่ก็จะให้มาเราทำงานไปด้วยแล้วเราให้เขาเรียนรู้ไปด้วย
ครับ
ก็เหมือนกับทำงานร่วมกัน
อื
มันก็จะเป็นไป
มครับ
ได้ไปโดยอัตโนมัตินะครับ
เหมือนกับเป็นการสอนประสบการณ์โดยตรงกันเลยทีเดียว
ครับผม
แล้วตุงที่ว่านี้มีกันกี่ประเภทครับหรือว่า
ถ้าสมมติว่าตุงเนี่ยนะครับตุงเนี่ยเราจะสามารถแบ่งตุงได้อยู่2ลักษณะ2ประเภทใหญ่ๆ
ครับ ครับ ครับผม
ก็คือตุงที่ใช้ในงานมงคล
ครับ
แล้วก็ตุงที่ใช้ในงานอวมงคล
อืม
ส่วนใหญ่ตุงที่ใช้ในงานมงคลเนี่ยนะครับ
ครับ
อย่างที่พูดเมื่อกี้นะครับเราจะใช้วนเวียนกันภายใน12เดือนนั่นแหละ
ครับ
<coughs> แต่ว่าตุงที่ใช้ในงานมงคลเนี่ยนะครับอวมงคลเนี่ยนะครับ
ครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยประเพณีงานตายหรือว่างานศพเนี่ยมัน
ครับ
ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่
ครับ
นะครับแล้วก็ตุงประเภทนี้เนี่ยก็ไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่
ครับ
แต่ว่าตุงที่ใช้ในงานมงคลเนี่ยก็จะใช้กันทั่วโดยทั่วไป
อือฮึ
แล้วจะใช้กันส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ
ครับ
ที่เห็นกันเนี่ยก็คือในช่วงเทศกาลของ ปีใหม่เมืองหรือว่าเทศกาลสงกรานต์นั่นเอง
แล้วคนส่วนใหญ่ที่เขามาร่ำเรียนที่เขาสนใจนี่เป็นใครมาจากไหนเหรอครับ
ส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็เป็นนักศึกษา
ครับ
บางทีเขาอาจจะ คุณครูให้มาศึกษา
ครับ
ว่าการทำโคมทำตุงเนี่ยเป็นอย่างไรอาจทำเป็นรายงานก็ได้
ครับ
แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือคนที่มาเรียนตั้งใจมาเรียนเพื่อที่จะเอาไปเป็นอาชีพประกอบอาชีพ
ครับ ครับ
ก็มี
ครับ
หรืออีกส่วนหนึ่งก็เป็นข้าราชการที่ เขาเกษียณอายุ
ครับผม
บางทีเขาเหงาอะไรพวกนี้ครับก็มาหางานทำเล็กๆน้อยๆก็ไม่ใช่วัตถุประสงค์ที่จะเอาเป็นเอาตาย
อืม ครับ ครับ ครับ
นะครับเพียงแค่ศึกษาเรียนรู้กันนะครับ
อืมอือฮึคือมันเป็นสิ่งที่เราทุกๆคนนะครับคือถ้าหากว่าโดยเฉพาะเป็นชาวล้านนาแล้วด้วยเนี่ย
ใช่
มันเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในการที่จะร่วมกันสืบสานต่อไป
ครับมันเหมือนมีความภูมิใจถ้าเขาเรียนจากไปเราเรียนเขาเรียนจากไปแล้ว
นะครับ ครับ
เขาเอาไปความรู้ไปทำไปสอนไปอีกเนี่ยนะครับเหมือนกับเขาว่าเอ๊ะเราก็ทำได้เหมือนกันเขาก็ได้รับความชมจากคนอื่นเหมือนกันเนี่ยนะครับ
ครับ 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 อือฮึ อือฮึมันคือวัฒนธรรมที่จะไม่สูญหายถ้าหากว่าเราช่วยกันอนุรักษ์
ครับ ครับ ใช่ครับ
ช่วยกันทำเหมือนอย่างที่ครูต่ายได้ทำวันนี้นะครับนอกจากสอนที่โรงเรียนแล้วนะครับเป็นวิทยากรภายนอกแล้วยังมีสอนกันที่บ้านด้วยเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาเจาะลึกกันต่อนะครับว่าเวลาสอนที่บ้านเนี่ยโอ้โหรายละเอียดวิธีการสอนความตั้งใจของนักเรียนรวมถึงอุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีอะไรยังไงกันบ้างช่วงหน้าเรากลับมาคุยกับครูต่ายกันต่อสักครู่เดียวครับ
ครับ ครับ
คงช้าไปแล้วที่จะถามว่า มีกี่วิธีที่จะช่วยลดโลกร้อน แต่ควรถามว่าคุณได้เริ่มทำอะไรบ้างแล้วหรือยัง
กลับมาชมกันต่อในช่วงสุดท้ายของรายการปิดทองหลังพระนะครับ เราก็ยังคงพูดคุยกับครูต่ายนะครับ ปราชญ์โคมตุงจากเวียงกุมกามนะครับ เรียกว่าเป็นผู้สืบสานภูมิปัญญาล้านนา ด้วยความภาคภูมิใจมาอย่างยาวนานเลยทีเดียว จนทุกวันนี้ครูก็เรียกว่าเป็นคนหนึ่งนะครับ ที่เป็นผู้สืบสานศิลปะล้านนาตั้งแต่แรกเริ่มเลยก็ว่าได้
ครับผม
สืบทอดกันมาจากเรียกว่าอะไรนะครับ ครู
พ่อครู
พ่อครูแม่ครู
ครับผม
จนวันนี้เป็นพ่อครูแล้วด้วย
<laughs> ครับ
<laughs> ที่สำคัญที่สุดนะครับ นอกจากเป็นวิทยากรให้ความรู้สอนที่โรงเรียนแล้ว สอนที่บ้านด้วย
ครับสอนที่บ้านด้วย
และไม่คิดสตังค์
ครับ
ขอให้มาด้วยใจเท่านั้นพอ
ครับ
โอ้โห แบบนี้เดี๋ยวถามก่อนนะครับ สอนมานานหรือยังครับครูต่ายครับกี่ปีแล้วครับ
20 กว่าปีได้
20 กว่าปี
ครับผม
โดยที่ไม่ได้คิดสตังค์อะไรเลย
มันมีแบบนี้ครับคือในการเรียนการสอนของคนล้านนาเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ ครับผม
ก่อนที่จะมาเรียนเนี่ยนะครับ มันเหมือนกับโรงเรียนทั่วไปก
ครับ
็คือเรียนไปแล้วเนี่ยก็จะต้องมีพิธีไหว้ครู
อ่าครับ
แต่ว่าทางล้านนาหรือว่าทางภาคเหนือของเราเนี่ยนะครับ
ครับ
เขาก็จะมีพิธีไหว้ครูก่อน
ครับ
เรียกว่าเหมือนกับลงทะเบียนนั่นเอง
อ๋อ
ถ้าเหมือนกับว่าเอาให้คนมาเรียนฟรีๆ
ครับ
บางทีมาเรียนแป๊บเดียวเขาไม่สนใจละ
อื
มันเหมือนกับสิ่งนี้ไม่มีค่า
ม อ๋อ
แต่ว่า
ครับ
แล้วแต่นะครับคุณมาเรียนกับ เราแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
คุณต้องมาไหว้ครูก่อน
ครับ
แล้ว จะเท่าไหร่ก็ได้
ครับ
เราไม่ได้บังคับ
อืมครับ
แต่ว่าณตรงนั้นเนี่ยคุณมาไหว้ครูก็ต้อง2 บาท3 บาทอะไรก็ได้เพราะว่าเรามีธรรมเนียม
อืมครับ ครับ
เหมือนกับพูดเมื่อกี้นะครับว่าเหมือนกับมาเอาฟรีๆแล้วไม่ได้ประโยชน์อะไรครับเราก็ก่อนที่จะมาเรียนก็มาไหว้ครูก่อน
ครับ อืมอือฮึ ครับ พิธีไหว้ครูมันเปรียบเสมือนกับการเปิดใจ
ใช่
ว่า ฉันอยากจะมาเสริมความรู้ตรงนี้ฉันอยากจะเป็นผู้สืบสานแบบจริงๆจังๆล่ะ
ใช่ ครับ
ซึ่งเหมือนกับเป็นพิธีเหมือนกับเป็นการลงทะเบียนอย่างที่ครูต่ายว่าแล้วมันทำให้
อาครับ แล้วก็เหมือนกับ
ครับ
ให้ครูบาอาจารย์เนี่ยช่วยคอยสั่งสอนอบรม
ครับ อื
เหมือนกับเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวในจิตใจด้วย
ม
ครับผม
อืมอือฮึคือจะเรียกว่า เขารักที่จะเรียนเราก็รักที่จะสอนได้ล่ะ
ใช่คือเราสามารถเอาครูบาอาจารย์เนี่ยมาอ้างได้เพราะว่าบางทีเขาอาจจะไม่เชื่อเราได้เรา
อ้อ ครับ ครับ ครับ
ไม่ใช่ครูบาอาจารย์เขาอะไรจริงๆแต่ว่า
อะฮะ
ตั้งใจนะเดี๋ยวครูบาอาจารย์เขาคอยดูแลอยู่นะอย่างพวกเนี้ยครับอือฮึ
ครับ อืม อืมอือฮึอือฮึคือมันเหมือนกับเป็นความเชื่อเป็นพิธีกรรมหนึ่งที่สืบทอดกันมาเป็นศิลปะล้านนาดั้งเดิมเหมือนกันครับ
ใช่ ใช่ครับถ้าเป็น เป็นสล่าล้านนาหรือว่าช่างล้านนาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีครูบาอาจารย์เนี่ยทุกแขนงช่างเลยนะครับ
ครับ อ๋ออ๋อครับครับโอ้ผมก็คงเปรียบเสมือนกับหลายๆศาสตร์ในหลายๆสาขาอาชีพใช่ไหมครับที่บางทีก็มีการไหว้ครูมีการบวงสรวงมีการทำอะไรกันก่อน
ใช่ ครับ ครับผม ครับแน่นอนอยู่แล้วครับ
ซึ่งมันสำคัญกว่าเรื่องของเงินแน่นอน
ใช่
อืมอย่างงี้เวลาจัดการเรียนการสอนกันที่บ้านเนี่ยนักเรียน เป็นใครแล้วเราสอนกันยังไงครับคุณครูครับ
จะมีอยู่2ประเภทนะครับก็คือที่เขาติดต่อมาเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นสถาบันการศึกษา
ครับ อ๋อครับ
ครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นบุคคลที่สนใจทั่วไป
ครับ
นะครับถ้าเป็นนักเรียนนักศึกษาเนี่ยนะครับ อาจจะมาจำนวนปริมาณเยอะ
อือฮึ
สัก10คน20คนจนกระทั่งถึง100คนขึ้นไปเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
บางทีสถานที่เราไม่เพียงพอแล้วก็วัตถุประสงค์ของการเรียนเนี่ยนะครับอาจจะเรียนแค่พื้นฐาน
ครับ ครับ
ภายในระยะเวลาสักครึ่งวันหรือวันเนี่ยนะครับเราก็จะให้เรียนแค่เฉพาะพื้นฐานไป
อือฮึ อ๋อครับ
ก็อาจจะไม่เต็มหน่วยอะไรมากเท่าไหร่
ครับ
คือขอให้เขาได้เรียนรู้ได้ดูได้ลองลงมือทำ
ครับ
นะครับแล้วก็อีกประเภทหนึ่งก็คือบุคคลที่เขาสนใจมาเรียน
ครับ
อาจจะไปเอานำความรู้ติดตัวหรือว่าอาจจะไปถ่ายทอดให้กับคนอื่นหรือว่าเอาไปเป็นอาชีพของตนเอง
ครับ อืม
ก็ได้
ไปเป็นอาชีพของตัวเอง
ครับ
อ้าวแบบนี้คุณครูก็มีอาชีพในการทำตุงอยู่เหมือนกัน
ครับ
แล้วแบบนี้ <laughs> เราให้ความรู้กับเขาไปแล้วคือมันจะเหมือนมีคำหนึ่งครับที่เขาบอกว่าเอ๊ะ
<laughs>
มีความรู้แล้วก็ต้องกักเอาไว้หน่อยนะบางทีมันเดี๋ยวจะกลายมาเป็นคู่แข่งเราเรารู้สึกถึงตรงนั้นหรือเปล่าครับว่าเอ๊ะเขาจะมา
ใช่ อืม อ่า
เบียดบังรายได้ของเราหรือเปล่า
เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยนะครับเมื่อกี้ที่เราพูดกันเนี่ยนะครับสัก10คนเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
1คนเนี่ยจะได้หรือเปล่าหรือว่าจะไม่ได้สักคน
อื มครับ
หรือว่าถ้าเขามุ่งมั่นจริงๆแล้วเนี่ยนะครับก็ได้เหมือนกันแต่ว่างานอาชีพเนี่ยนะครับ
ครับ อืม ครับ
ถ้าเรามองดูลักษณะทั่วไปเนี่ยนะครับอาชีพรับจ้างเนี่ย
ครับ
ใน10คนเนี่ยเขาจะรับจ้างหมดทั้ง10คน
อืม
อาจจะเหลือแบ่งมาที่เรียนตุงโคมอะไรต่างๆเนี่ยคนเดียว
ครับ ครับ
ถ้างั้นเรามองจุดกว้างๆเนี่ยนะครับ
ครับ
บ้านโน้นมี1คนอีกบ้านโน้นมี1คน
อืม
กว่าบางทีเราถ้าเราได้หลายคนเนี่ยเรามันอาจจะเป็นการหมุนเวียนที่ว่าทางนี้เราทำไม่ทันอ้าว
ครับ ครับ
ช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อยนะครับเราไม่ได้นึกถึงว่าอาจจะมาแย่งไงไม่มีแต่ว่า
อ๋อ ไม่ครับ
อาจจะเป็นการรวมกลุ่มกันยิ่งมีเยอะเท่าไหร่เนี่ยก็จะมีความผูกพันกัน
ครับ ครับ ครับ
เขาเรียนจากไปแล้วเอาพ่อครูผมทำไม่ทันนะ
ครับ
พ่อครูช่วยทำหน่อย
อื
มันก็เป็นการหมุนเวียนช่วยกันมากกว่าแต่ว่าถ้าจะถึงพูดถึงว่า
ม ครับ
มาแย่งอาชีพไม่มีครับ
มา โอ้โฮกลับกลายเป็นมุมมองที่ดีไป
ครับผม ใช่ครับผม
นะครับและเป็นการปฏิบัติที่มันได้ผลจริงๆด้วยเพราะถ้าหากว่าเรากักวิชาไว้แน่นอนเรื่องของการสืบสานเนี่ยมันก็คงไม่สามารถไปได้ไกลอย่างที่เราตั้งใจเอาไว้
ครับผม ใช่ ครับ
และที่สำคัญกว่านั้นคือพอรวมกลุ่มกันมันกลายเป็นว่ามันทำให้การสืบสานเนี่ยมีอนาคตมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย
ครับผม ครับแล้วก็การเรียนการสอนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ
ครับ
เราไม่มีตำราเรียน
ครับ
เราไม่ได้แจกหนังสือ
ครับ
ถ้าคุณพอใจก็ มาหาเวลามา
ครับ
เพราะโอเคเราทำงานที่บ้านตลอด
อืมอือฮึ
วันนี้เราจะทำโคมนี้นะวันนี้เราจะทำตุงนี่นะ
ครับ
คุณมาดูแล้วก็คุณมาศึกษาหาความรู้
ครับ
อันนี้มันจะเป็นความรู้ที่แน่นกว่าที่เรียนโดยตำราหรือว่า
อืม ครับ
ทำดูจาก YouTube ดูจาก Google อะไรพวกนี้ครับ
ครับ ครับ
เราอย่างหนึ่งเรามีความสัมพันธ์กันวันนี้ทำกันมา
ครับ
ทำอาหารร่วมกันกินเนี่ยมีความผูกพันสร้างความผูกพันอีกด้วยครับ
อื มโอ้โฮเรียกว่ามันเป็นประโยชน์เป็นผลพลอยได้
ครับผม
ที่สร้างความยั่งยืนในการอนุรักษ์ในการสืบสานกันมาแบบรุ่นต่อรุ่น
ครับใช่ครับ
อื้อฮือ แบบนี้หมายความว่าคุณครูก็เรียนรู้จากพ่อครูแบบนี้มาตั้งแต่แรกเหมือนกัน
ใช่
จะไม่มีการมาแย่งตลาดกันเองอะไรอย่างงี้ไม่ใช่
อ๋อไม่มีอะครับผมไม่มี <laughs>
รู้สึกยังไงบ้างครับกับการที่ วันนี้เราเคยคิดไหมว่ามันจะมาได้ไกลถึงขนาดนี้กับการที่เราได้สืบสานศิลปะล้านนาขนาดนี้นะครับ
ผมก็ไม่คาดคิดนะครับว่า
ครับ
จะมีคนสนใจ
ครับ
เยอะแบบนี้นะครับ
ครับ
เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยก็คิดว่าเราทำเป็นอาชีพอยู่ละ
ครับ
แล้วนอกเหนือจากการที่เป็นอาชีพเนี่ยมีคน
ครับ
หันมามองความสำคัญ
อืม
<coughs> ของเรานะครับว่า
ครับ ครับ
มันอาจจะสูญหายไปหรือว่ายังไงเพราะว่าตามสถาบันการศึกษาเนี่ยนะครับอย่างที่เห็นได้ชัดเจนทั่วไปเนี่ยเขาจะมีการเสริมหลักสูตรเข้าไป
ครับ ครับ ครับ
ให้บรรจุ โคมตุงหรือว่า ภูมิปัญญาล้านนาต่างๆเนี่ยนะครับเข้าไปในการเรียนการสอนของโรงเรียนด้วย
ครับ อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราก็มีโอกาสตรงนี้นะครับได้เข้าไปให้ความรู้กับเด็กๆถึงแม้ว่ามันจะเป็นพื้นฐานก็จริงแต่ว่าถ้าเด็กๆได้มองเห็น
ครับ ครับ ครับ
ได้สัมผัสของจริงเลยเนี่ยครับมันก็จะทำให้เด็กเนี่ยนะครับเวลามีคนถามรู้จักไหมรู้จักรู้จักเนี่ยครับผม
ครับ อื มก็จะได้เข้าใจมากขึ้น
ใช่
แล้วคือไม่ใช่เข้าใจแค่รู้จัก คือรู้จักอย่างรู้ซึ้งเพราะฉะนั้นเนี่ยมันถึงสร้างคุณค่าในการสืบสานกันต่อไปได้
ครับ ครับ
เด็กๆวัยรุ่นในยุคปัจจุบันนี้รู้สึกเรารู้สึกยังไงบ้างครับจากที่เราได้สอนมา กับการทำโคมตุงเนี่ยครับ
ถ้าพูดถึงเด็กวัยรุ่นนะครับ
ครับ
เราพูดถึงเขา บุคคลที่เขามีพรสวรรค์มากกว่า
ครับ
เหมือนกับที่พูดนะครับ100 คนพันคนเนี่ยถ้าเอามารวมกันแล้วก็มันจะมีคนที่สนใจให้เลือก
ครับ ครับ
เราดูผลงานของเขา ดูความแตกต่าง
ครับ
คนนี้พอจะไปได้เขาก็จะรีบมาหาเราเองถ้าเขามีความสนใจ
อือฮึ อืม อืม
เราก็จะได้ตรงจุดนั้นนั่นเองครับ
อ๋อ
ก็ให้เลือกเอาหรือว่าคนที่เขาสนใจเขาจะมาหาเราเองเราไม่ต้องไปบังคับเขาเหมือนกับครูเนี่ยนะครับ
ครับ
ถ้าบังคับให้เด็กมาเรียนเนี่ยนะครับ
ครับ
100 คนเนี่ยนะครับคนที่สนใจเขาจะมาหาเราคนเดียวเท่านั้นเอง
อืมอือฮึ
นะครับส่วนใหญ่ก็จะได้จากตรงนั้นแล้วก็จะดำเนินงานไปกับเราด้วยครับ
ครับ เท่านั้นเราก็รู้สึกพอใจแล้ว
พอใจแล้วนะครับ10 คนได้คนเดียว100 คนได้คนเดียวเราก็พอใจละ
อืม
นะครับเพราะว่าเขาอาจจะไปแตกกลุ่ม
ครับ ครับ
หลายๆคนอีก
ต่อไปได้อีกร่วมสืบสานกันต่อไปได้อีก
ครับผม ใช่ครับผม
เหมือนเห็นตัวเองในอดีตหรือเปล่าครับคุณครู
ใช่แน่นอน
<laughs> เพราะว่าไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะถ้าหากเรามุ่งมั่นทำด้วยหัวใจที่รักจริงมุ่งมั่นทำจริงผมว่ามันก็คงประสบความสำเร็จตั้งแต่เราเริ่มคิดแล้วแหละ
<laughs> ครับ ใช่ ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับผม
ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของ การที่โคมตุงตอนนี้ก็ถือว่าเป็นอาชีพหนึ่งก็ว่าได้
ใช่
ใช่ไหมครับ
ครับ
ตอนนี้สร้างรายได้ให้เยอะน้อยขนาดไหนครับกับการประกอบอาชีพนี้ครับ
ณปัจจุบันนี้นะครับ10 ปีผ่านมาเนี่ยนะครับก็ยึดถือเป็นอาชีพหลักเลยนะครับรวมทั้งครอบครัวด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้อง
ครับ อืม ครับ
จะช่วยกัน
ครับ
ครับเพราะว่าถ้ามีงานเข้ามาเนี่ยนะครับเราก็จะ
ครับ
สอนให้กับ คนในชุมชนด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็งานประเภทนี้นะครับมันค่อนข้างที่จะหายากนะครับ
ครับ
คน ก็จะมาซื้อมาหาอะไรพวกนี้นะครับแล้ว
อืม
ปัจจุบันนี้นะครับมีการจัดงานอะไรต่างๆนะครับก็พวก
ครับ
organizer อะไรพวกนี้นะครับก็จะมาหาเราครับผม
ครับ อ๋อครับ
คือเราจะอยู่ที่บ้าน
ครับ
ส่วนใหญ่เขาก็จะมาหาเราเอง
อา
เราไม่ต้องไปนำเสนอในนะครับ
มันคือสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว
ครับผม
ใช่ไหมครับเหมือนกับวัฒนธรรมศิลปะล้านนา
ครับ ครับ
ที่ก็ยังคงอยู่ที่เดิมอยู่ที่นี่แหละไม่ได้ไปไหนแต่ว่า
ครับ ครับ
ส่วนสำคัญที่สุดคือคนที่มีจิตใจที่มุ่งมั่นที่จะร่วมสืบสานกันจริงๆถ้าเขารักจริงๆเขาก็เข้ามาหาเรา
ใช่ครับผม
อ๋อแล้วมันก็จะสามารถดำเนินต่อไปได้
ครับ
อืม ยังคงดำเนินอาชีพนี้ต่อไปเรื่อยๆไม่เปลี่ยนแปลง
ก็ สุดลมหายใจครับผม
คาดหวังอะไรจากการทำอาชีพนี้สำหรับทั้งตัวเองและกับชุมชนกับเมืองกับศิลปะล้านนาต่อไปในวันข้างหน้าครับ
<laughs> ครับ ครับผม
ครับ
ก็ทุกวันนี้นะครับเราทำก็
ครับ
พออยู่พอกิน
ครับ
นะครับก็คือ ทำทุกวันให้ดีที่สุดนะครับแต่ว่าแล้วถ้า
ครับ
นอกเหนือจากเราทำทุกวันนี้นะครับเราก็สามารถแบ่งหรือว่ากระจายนะครับความรู้ความสามารถอะไรของเราเท่าที่มีอยู่เนี่ยนะครับ
ครับ
ให้มันกระจายออกไปนะครับเหมือนกับที่พ่อครูเขาสอนว่าให้สอนไปเรื่อยๆนะครับแล้วสิ่งนั้นก็จะย้อนกลับมาหาเราเอง
ครับ อืม
นะครับ
อืมอันนี้เปรียบเสมือนแรงบันดาลใจส่วนหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ ครับ
แรงบันดาลใจนี่ก็มาจากพ่อครู
ใช่
พ่อครูก็นำมาจากพ่อครูแม่ครูอีกทีหนึ่ง
ครับผม
และในวันนี้ครูต่ายเองก็เป็นพ่อครูแล้วก็หวังว่าลูกศิษย์ที่เราได้ พร่ำสอนเขาอยู่ในทุกวันนี้จะได้เป็นพ่อครูแม่ครูสืบสานศิลปะล้านนาที่มีอยู่
ครับ ครับผม
ให้อยู่คู่กับประเทศไทยของเราไปอีกตราบนานเท่านานนะครับโอ้โหวันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับกับการได้พูดคุยกับครูต่ายนะครับต้องขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง
ครับ ครับผม
กับการพูดคุยในวันนี้นะครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับผม
คุณผู้ชมก็เช่นกันนะครับสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมส่งเรื่องราวดีๆนะครับของคนดีที่เป็นผู้ปิดทองหลังพระมาสู่รายการของเราได้นะครับเพียงส่งประวัติมาตามที่อยู่ตามอีเมลรวมถึงเบอร์โทรศัพท์ที่ปรากฏตามหน้าจอในขณะนี้นะครับเราก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งในการเพิ่มเติมกำลังใจให้กับคนดีที่เป็นผู้ปิดทองหลังพระได้แล้วนะครับ คราวหน้าผมจะนำคุณผู้ชมมาพูดคุยกับคนดีคนไหนนั้นต้องคอยติดตามกันนะครับวันนี้ผมกับครูต่ายต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจ กับสิ่งที่เราได้ทำ ฟ้าและดินไม่เห็นไม่เป็นไร ไม่ได้หวังให้ใครจดจำแม้ยากเย็นแค่ไหน ไม่เคยบ่นสักคำ ไม่มีใครจดจำแต่เราก็ยังภูมิใจ จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมาจะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย